สวัสดีทุกท่านครับ สำหรับ Java Thailand วันนี้ เราจะมานำเสนอเรื่องของ การทำ Configuration ใน Kohana Framework นะครับ หลังจากที่ได้ทำการติดตั้งไปแล้ว นะครับ ในตอนต้นเราได้ทำการติดตั้งลงไป ที่ Drive C AppServ นะครับ World Wide Web World Wide Web ติดตั้ง เราได้ติดตั้งไปแล้วนะครับ ก็มีอันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ผมทำเอาไว้เยอะแยะมากมาย Kohana App เราจะพบโฟลเดอร์เยอะแยะ เยอะแยะมากมายนะครับ มีแอปพลิเคชัน มี config นะครับ ตัวนี้เราจะใช้ นี่เป็นตัวหนึ่งที่เราจะใช้ เดี๋ยวผมขยายก่อน มีจุดนี้ครับ Kohana App ของเรา Application Config แล้วก็จะมีจุดหนึ่งคือ System Config 2 จุด แต่ตอนนี้นะครับ ขอเอาตรงนี้ก่อน เอาส่วนนี้ก่อน เอาส่วนที่เป็น Application Config ครับ ไฟล์นี้นะครับ คลิกขวาครับ ผมเปิดด้วย Edit Plus จะเห็นตรง config site domain ตรงนี้ครับ เราก็แก้เป็น โปรเจกต์ของเรา โปรเจกต์เราชื่อว่า Kohana App นะครับ ของผมมีพอร์ต 81 นะครับ ของท่านในที่ไม่มีพอร์ตก็ไม่ต้องใส่ colon 81 ตรงนี้ไม่ต้องใส่นะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้มีการใช้พอร์ต โอเค จากนั้นเรามาลองทดสอบดู ว่ามันรันได้ดีหรือเปล่า ผมก็พิมพ์ไปว่า Kohana App นะครับ อันนี้คือเราทำการ config ไว้แล้ว ในเบื้องต้นนะครับ มีอะไรมั่ง มี Document มี Home Page Forum License Donate บริจาค ยังไม่ต้องตกใจครับ เรา config ง่ายๆ config ตรงนี้ก่อน เลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึง เราจะเห็น index.php index.php ลบทิ้งได้ครับ สามารถที่จะลบทิ้งได้เลย เพื่อทำการ rewrite URL หรือทำการเขียน URL ใหม่นั่นเองลบทิ้งนะครับ ลบทิ้ง มีอะไรอีกก็เอาแค่นี้แหละครับ เอาง่ายๆ เอาแค่นี้ครับ save ซะ แล้วก็ปิดไป หมดประโยชน์ละ ต่อมาเรามาลองดูการ config ในส่วนที่เป็น ระดับ System นะครับ ระดับ System config เราจะพบโอ้เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับ จุดที่เราจะใช้บ่อยๆ มี Database คลิกขวาแล้วเปิดด้วย Edit Plus นะครับ นี่ครับจะเห็นอะไรก็ไม่รู้ยังโค้ดอยู่แถวนี้ ช่วงนี้ครับเป็นการกำหนด การเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลช่วงนี้ครับ ตอนนี้ยังก่อนเรายังไม่ได้ใช้ฐานข้อมูลอะไรนะครับ เราแค่ config ไว้เฉยๆ config เพื่อให้โปรแกรมเราเนี่ยรันได้ ก็รันได้ปกติก็ยังไม่มีอะไรใช่ไหมเดี๋ยวในตัวอย่างถัดไปนะในตัวอย่างถัดไปจะเป็นเรื่องMVC เราจะมาทำความเข้าใจกับ MVC ก่อน เพราะว่าเป็นตัวสำคัญมาก ถ้าไม่เข้าใจ MVC นะครับ เขียนโคฮาน่าอาจจะไม่ได้เลย หรือเขียนได้ก็ลำบากอ๋อโอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวมาพบกันอีกครับในวิดีโอชุดถัดไป <coughs> สำหรับตัววิดีโอนี้ครับเรื่องการ config ก็มีเท่านี้ครับ มีเท่านี้จริงๆนะครับ ผมเสนอแค่นี้ โอเคครับ แล้วพบกันอีกครั้งครับ